Birthday to you. Happy birthday
to you.
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday.
Happy birthday to you. อ่ะ เป่า เป่า อธิษฐานแล้วเป่าดิ เป่าเลย เร็วเร็ว เร็ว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  เป่าเลย เร็วเร็ว เดี๋ยวมันไหม้
ลีลาเหลือเกิน
เป่าเลย เอ้ย เย้ สุขสันต์วันเกิดครับ
ขอให้เป็นเด็กดี ไม่เจ็บไม่ไข้ ขอให้จ๋อใหญ่ๆ
เป็นเด็กดีนะครับ อวยพรดีๆ สิ อย่าอวยพรทะลึ่งคุณพ่อ
ก็ดีๆ ไง
ไม่ดีไง
ไม่ไข้เนาะ
ไม่เจ็บไม่ไข้
ไม่เจ็บไม่ไข้ ขอให้เป็นคนดี คนเก่ง ฉลาด ฉลาด
เป็นเด็กดี
ร่ำรวย ร่ำรวย ร่ำรวย
ทำตัวดีๆ พ่อด้วย